ตอน หลังสามโมงกว่า
ครับ
สิ่งที่พูดกันเยอะก็คือเรื่องหวย
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะประมาณสักบ่ายๆเนี่ยสิ่งที่พูดเรื่องที่พูดกันเยอะมากในวันนี้ก็คือเรื่องของคุณแพนเค้ก
อืม
นะฮะเพราะว่าคือเราจำได้นะฮะคืนวันที่
อ่า ครับ
ยี่สิบสาม มกราคมเนี่ยนะฮะ บ้านของคุณแพนเค้กที่อยู่ในพื้นที่ของสน.มีนบุรี ก็บ้านนั้นเนี่ย ทางคุณแพนเค้กแล้วก็คุณแม่บอกว่ามีคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปในบ้านนะฮะจะเห็นรอยเท้าเลยปีนเข้ามาทางหน้าต่างเห็นรอยเท้าที่โถส้วมเห็นรอยเท้าที่พื้นบ้าน
อืม
แล้วก็ปรากฏว่านาฬิกาแหวนนาฬิกาโรเล็กซ์ด้วยนะฮะ แหวนเพชรต่างหูของคุณแพนเค้กที่ถอดทิ้งไว้อยู่ในห้องน้ำเนี่ยรวมๆแล้ว สองแสน กว่าบาทเนี่ยถูกคนร้าย ขโมยเอาไป
ครับ
นะฮะแต่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยนะครับช่วงบ่ายโมงเนี่ย ทางผบชน.พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนะครับต้องมีการแถลงข่าวแล้วก็มีคุณแพนเค้กคุณเขมนิจจามิกรกับคุณ กับคุณนวลอนงจามิกรนะฮะคุณแม่ของคุณแพนเค้กเนี่ยนะฮะมาร่วมแถลงด้วย เนื้อหาใจความก็คือว่าคุณแม่นวลนงเนี่ยบอกนะครับว่า คือเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นความเข้าใจผิดนะฮะเป็นความเข้าใจผิดกันเองระหว่างเธอกับลูกนะ
อืม
เรื่องการวางทรัพย์สินภายในบ้านเพราะตอนนี้เจอทรัพย์สินครบแล้วก็เลยมาชี้แจงกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็สื่อมวลชนเพราะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจก็ช่วยกันสืบติดตามคดีอย่างเต็มที่
ครับ
สื่อมวลชนก็ให้ความสนใจนำเสนอข่าวมาโดยตลอดแฟนคลับเองก็เป็นห่วงนะฮะที่สุดแล้วเธอบอกว่าต้องขอโทษทุกๆคนด้วยที่ทำให้เดือดร้อนนะครับเอาลองฟังเสียงดูนะครับ
คือคุณคุณแม่เนี่ย เข้าใจผิดกับลูกๆกันเองในเรื่องการวางสิ่งของหรืออะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้เนี่ย เราก็เจอของเรียบร้อยแล้ว ก็เลยรีบมาชี้แจง เรียนนำเรียนท่านพี่ๆตำรวจ เพราะว่าทุกคนทำงานแบบ แข่งขันมากรวมทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะคือเหตุการณ์นี้มันก็ไม่ไม่ไม่เคยเกิดกับเรา เราก็ต้องแบบ รู้สึกเสียใจแล้วก็กราบขอโทษทุกคนจริง ๆ ค่ะ ว่าที่ทำให้ทุกคนเนี่ย เอ่อรวมทั้งแฟนๆเนี่ยก็ห่วง แล้วก็ติดตามเรื่องราวต่างๆ ก็ต้องกราบขอโทษจริง ๆ ค่ะ เอออันนี้คุณแม่ไม่ทราบคุณแม่ขออนุญาตมาเรียนชี้แจงเรื่องนี้ก่อน แล้วก็เราก็ไม่ได้ติดใจในเรื่องอื่น ๆ เพราะว่าเราได้รับของเรียบร้อยแล้ว
แล้วตกลงวันนั้นมันมีขโมยเข้าบ้านไหม มีไหม
เออในในส่วนตรงนี้เนี่ยคุณแม่ยังยังยังไม่ทราบแต่ว่าเราเราไม่ได้ติดใจอะไรเรื่องอื่นๆนะ ขออนุญาตนะคะ
ก็คือยืนยันว่าเราเจอทรัพย์สินแล้วไม่ได้มีเรื่องของ
ใช่
ถูกขโมยหรือว่าเป็นคนในอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
คือใจความสำคัญที่คุณแม่ของคุณแพนเค้กบอกก็คือว่าเป็นความเข้าใจผิดกันเองกับลูกๆเรื่องการวางทรัพย์สินภายในบ้าน
ครับ ครับ
พอเจอทรัพย์สินครบแล้วเลยก็เลยรีบมาหาตำรวจแล้วก็มา มาแจ้งให้กับสื่อได้รับทราบนะฮะนั่นก็ก็ก็หมายความว่าทรัพย์สินที่บอกว่าถูกโจรขโมยไปเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ในบ้าน
อืม
แต่ว่าไปเก็บไว้อยู่ที่อื่นแล้วก็เกิดความเข้าใจผิดกันแต่ว่ามันมีอยู่ประเด็นหนึ่งนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยวันที่เกิดเหตุเนี่ยคุณแม่เองก็บอกว่ามันมีรอยเท้า
อ๋อ อืม ครับ
ใช่
ดูเหมือนคนร้ายปีนเข้ามาทางหน้าต่าง
ใช่ฮะ
ใช่ไหมแล้วก็เหยียบไปที่
ฝาชักโครกเออ
โถส้วม ฝาชักโครกที่พื้นก็มีรอยเท้า
อืม
ถามคนในบ้านว่ามีช่างมาต่อเติมแล้วเปล่าก็ไม่มีนะฮะตอนนั้นเนี่ยปรากฏว่านักข่าวก็ถามเรื่องนี้เอาแล้วเรื่องรอยเท้าคนร้ายอะไรเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าคุณนวลนงก็ไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้นะฮะก็บอกว่าไม่ทราบแล้วก็ไม่ขอพูดถึงรายละเอียดนะฮะเพราะตอนนี้ เจอทรัพย์สินแล้วก็เลยรีบมาแจ้งส่วนเรื่องอื่นๆก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรนะฮะ
อืม
นักข่าวจะสอบถามคุณแพนเค้กนะฮะ ก็คุณแพนเค้กก็ขอตัวนะฮะเหมือนกับรีบขอบคุณแล้วก็รีบเดินทางกลับ
ครับ
มันก็เลยยังเป็นประเด็นสงสัยไง
อ๋อ
ว่า ว่าเอาทรัพย์สินที่อยู่ในบ้านเป็นความเข้าใจผิดกันเนี่ยแล้วนาฬิกาโรเล็กซ์แหวนต่างหูเพชรเนี่ยจริงๆแล้วมันไปอยู่ตรงไหน
อืม อืม
แล้วเรื่องรอยเท้าเนี่ยตกลงแล้วมันเป็นรอยเท้าใคร
อืม
อืม